สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะเวลาใด ระยะหนึ่งถูกทำลายไปจะส่งผลต่อสัตว์อย่างไร เรามาดูกันที่วัฏจักรก่อนนะคะ วัฏจักรก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิด จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ จะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และสองคือวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ยกตัวอย่างเช่น ตัวที่ออกเป็นไข่นะคะ ก็จะมีจระเข้ เต่า ผีเสื้อ ส่วนตัวที่ออกเป็นลูก ยกตัวอย่างเช่น โลมา สุนัข การออกไข่ การออกลูกของสัตว์มีสองแบบคือแบบไข่กับแบบตัว โอเค ไปต่อนะคะ เราจะมาดูวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กัน ในการที่มันออกลูกเป็นไข่เราก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบอีกเหมือนกัน โดยเริ่มที่ตัวเมีย ตัวเมียนะ ตัวที่เป็นแม่จะวางไข่ แล้วก็ตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่ มีสองแบบก็คือเป็นสามระยะกับสี่ระยะ สามระยะ เราจะแบ่งเนาะ สามระยะ ระยะที่หนึ่งคือที่เป็นไข่ วนมาตามลูกศรเลยลูก และโตเป็นตัวอ่อน ต่อด้วยระยะที่สาม คือตัวโตเต็มวัย พอโตเต็มวัยเสร็จแล้วก็ไปผสมพันธุ์ออกมาเป็นไข่อีก ทันไหมคะ อันนี้จะเรียกว่าสามระยะ อ่ะ เรามาดูสี่ระยะ สี่ระยะก็คือ ระยะที่หนึ่งเป็นไข่ แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆจนเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนแล้วเปลี่ยนเป็นดักแด้ ดักแด้แล้วเปลี่ยนเป็นตัวโตเต็มวัย พอโตเต็มวัยแล้วก็เกิดการผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็วางไข่อีกเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นสี่ระยะโดยเพิ่มดักแด้เข้ามา เห็นชัดไหมเอ่ย ถ้าสามระยะก็จะมีแค่ไข่ตัวอ่อนตัวเต็มวัย แต่ถ้าเป็นสี่ระยะก็จะเพิ่มดักแด้เข้ามา อันนี้คือการออกลูกเป็นไข่นั่นเอง สงสัยตรงไหนไหมคะ โอเค ครูไปต่อนะ เราจะมาดูอันที่เขาออกไข่เป็นสามระยะ แบบละเอียดอีกหนึ่งครั้ง นั่นก็คือระยะที่เป็นไข่ ระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ได้รับการปฏิสนธิ คือผสมพันธุ์กับเพศผู้นั่นแหละ ก็จะมาในรูปร่างของไข่ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นอันที่สอง เราเรียกว่าตัวอ่อน ระยะที่ลูกสัตว์ออกจากไข่เป็นตัวอ่อน อันนี้เราเรียกว่าตัวอ่อนเนาะ เหมือนไข่เพิ่งแตกออกมาใหม่ๆเงี้ยค่ะ พอไข่แตกปุ๊บก็จะมีตัวน้อยๆออกมา เราเรียกว่าตัวอ่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นระยะที่สามที่เรียกว่าตัวเต็มวัย คือระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ใหม่อีกรอบหนึ่งจนเกิดเป็นไข่นั่นเอง ทันไหมเอ่ย สามระยะ โอเค เราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเนาะ เริ่มแรกเลยค่ะ เป็นไข่ไก่ ไข่คือระยะที่หนึ่ง แล้วก็เริ่มมาเป็นตัวอ่อน ไข่แตกปุ๊บออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ จากลูกเจี๊ยบก็โตไปเป็นไก่ ที่ตัวโตเต็มวัย พอโตเต็มวัยเสร็จแล้วก็เกิดการผสมพันธุ์ก็กลายมาเป็นไข่อีกหนึ่งรอบ ดูต่อไป อ้าว อันนี้เป็นตัวอีกหนึ่งตัวอย่างที่ยกมาให้ก็คือเต่า ระยะที่หนึ่งเป็นไข่ลูก หลังจากนั้นก็ฟักตัวอ่อนออกมา ไข่แตกปุ๊บก็มีตัวอ่อน พอตัวอ่อนเสร็จแล้วก็เจริญเติบโตไปเป็นตัวโตเต็มวัย พอโตเต็มวัยก็เกิดการผสมพันธุ์แล้วก็กลับไปเป็น แล้วก็มีไข่ใหม่ออกมา ก็จะวนกลับไปแบบนี้ มีตรงไหนไม่เข้าใจไหมเอ่ย โอเค และวัฏจักรที่สี่ก็เป็นระยะ เอ่อ วัฏจักรอันต่อไปก็คือแบบสี่ระยะ เริ่มเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มแบบไข่ เป็นการสืบพันธุ์ของเพศเมียและเพศผู้มาเจอกัน โดยใช้เซลล์ไข่และอสุจิผสมกัน ระยะที่สองคือตัวอ่อน ก็คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกมาจากตัวอ่อนนั่นเอง ก็คือเหมือนค่อยๆแตกออกมา แล้วก็ดักแด้ คือระยะที่สาม คือตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่จะลอกคราบ เพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวโตเต็มวัยอย่างสมบูรณ์ และระยะที่สี่คือระยะสุดท้ายที่สัตว์จะเจริญเติบโตเต็มที่เพื่อที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ อันนี้คือแบบสี่ระยะก็จะเพิ่มตัวนี้เข้ามานั่นก็คือดักแด้นั่นเอง โอเค ไปต่อเนาะ เราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นของวัฏจักรสี่ระยะ อย่างแรกเลยก็คือแมงปอ แมงปอก็จะมีไข่ มีตัวอ่อน มีดักแด้ และก็มีตัวเต็มวัย โอเค อันนี้คือแมงปอ เห็นชัดไหมเอ่ย โอเค ต่อไปเป็นแมลงวันนะคะ แมลงวันก็จะมีสี่ระยะ คือเริ่มที่ไข่เป็นตัวอ่อน หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนอน หลังจากนั้นก็จะเป็นดักแด้ แล้วก็ตัวโตเต็มวัย ก็จะมีวัฏจักรทั้งสี่ระยะ โอเค ไปต่อ เราจะมาดูกันบ้างว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เมื่อกี้เราพูดเป็นไข่ไปแล้วเนาะ ครั้งนี้เราจะมาพูดที่ลักษณะของการเป็นตัว เมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้อง ถึงเวลาคลอดลูกจะออกมาเป็นตัว หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวอ่อนนั่นเอง แล้วตัวอ่อนก็จะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย เลยมีสองระยะ นั่นก็คือเป็นตัวอ่อน แล้วก็โตเต็มวัย พอโตเต็มวัยสามารถปฏิสนธิได้แล้วก็ท้อง แล้วก็คลอดออกมาเป็นตัวอ่อนอีกเช่นเดียวกัน ก็จะวนอยู่แบบนี้ ไปดู ลักษณะของระยะที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่งที่เป็นตัวอ่อนนั้นก็คือระยะของลูก ลูกน้อย ตัวน้อยๆ ตัวอ่อนนั่นเอง เมื่อคลอดออกจากท้องแม่ จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับพ่อแม่ตั้งแต่เล็กๆเลย แต่มีขนาดตัวเล็กกว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ แต่จะเหมือนพ่อกับแม่เลยนะ แต่ตัวนิดเดียวตัวเล็กกว่า หลังจากนั้นก็จะเป็นระยะที่สอง คือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวโตเต็มวัย โดยมีหน้าตาเหมือนพ่อเหมือนแม่เลย แล้วก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้คือออกตัวเป็นออกลูกเป็นตัวเนาะ ยกตัวอย่างเช่นม้า แม่ม้าใช่ไหมคะ ก็จะคลอดลูกม้าออกมา ก็จะเรียกว่าตัวอ่อน ก็จะเป็นม้าตัวเล็กแต่เหมือนพ่อแม่เลย หลังจากนั้นก็จะโตไปเรื่อยเจริญเติบโต เจริญเติบโตจนเป็นโตเต็มวัยที่สามารถผสมพันธุ์ได้ หลังจากที่เขาผสมพันธุ์เสร็จแล้วเขาก็ตั้งท้อง ใช่ไหมคะ แล้วก็คลอดออกมาเป็นตัวอ่อนอีกหนึ่งครั้ง เหมือนมนุษย์เช่นเดียวกัน มนุษย์เราก็โตเต็มวัย แล้วก็เป็นลูกอ่อน ระยะที่หนึ่งเราเรียกว่าตัวอ่อน เป็นเด็กทารกเบบีที่เพิ่งคลอดออกมา แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่จะมีเพศสัมพันธ์ เป็นระยะสืบพันธุ์เราก็ให้บุตรออกมาใหม่ หรือลูกของเราอีกใหม่หนึ่งคน อันนี้เป็นวัฏจักรสองระยะนะคะ ไปต่อ ตัวอย่างการดูแลวัฏจักรของสัตว์ โดยไม่ทำให้วัฏจักรของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลง หนึ่งเลยเราจะต้องไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้า ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหาร ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่ ถ้าสมมุติว่าเรา เราเป็นชาวประมงเนาะ เราออกเรือกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูหน้าด้วยว่าหน้านั้นน่ะมันใช่หน้าการวางไข่หรือเปล่า ถ้าเป็นหน้าไข่เขาก็จะเว้นระยะใช่ไหมคะ ก็จะไม่จับในช่วงสัปดาห์หนึ่ง สอง สาม ก็ว่ากันไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับในช่วงที่มันท้องหรือช่วงที่มันวางไข่ เราก็จะไม่ได้ปลาที่ตัวโต ปลาที่โตแล้วมาขายในรอบต่อๆไป มันก็จะเป็นการปิดกั้นวัฏจักรการเจริญเติบโตของสัตว์เนาะ หากวัฏจักรของวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะเวลาใด ระยะเวลาหนึ่งที่ถูกทำลายไปจะส่งผลกระทบต่อสัตว์หรือไม่ อันนี้คือคำถามใช่ไหมคะตั้งแต่แรก หากวัฏจักรของสัตว์ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป อาจส่งผลทำให้ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตนั้นอีกเลย ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์ไม่ครบวงจร และทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกได้ออกหลานได้ จึงทำให้เกิดการสูญพันธุ์ไปนั่นเอง ถ้าเราไปตัดช่วงใดช่วงหนึ่ง เช่นเราจับไข่มาหมดเลย เราเอาไข่ที่มันไปแอบวางไว้ หรือว่ามันปล่อย หรือว่าสัตว์ที่กำลังตั้งท้อง เราจับมากินหมดเลย เราจับมาฆ่าหมดเลย เราก็จะ ถูกต้องค่ะ เราก็จะไม่มีสัตว์ประเภทนี้อีกต่อไป เพราะว่าเราจับมันกินหมดแล้วเนาะ วัฏจักรมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ มันจะไม่หายไปทีเดียวพร้อมกันทั่วโลก มันจะค่อยๆหมดลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ อยากจะให้ทำใบงาน ซึ่งเป็นการบ้านเราทำได้อยู่แล้ว ใบงานเราก็แค่ดู เขียนชื่อ อ่านคำชี้แจง แล้วก็นำข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นมาเติมลงในช่องว่าง อันนี้คิดว่าทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเค ไปต่อ แบบฝึกหัดสามารถทำได้หมดเลย เพราะว่าเราดูวิดีโอครบแล้ว นักเรียนก็สามารถทำได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนเลือกเอาเลยลูก อันนี้เป็นกี่วัฏจักรเนี่ย วัฏจักรแบบไหน หนูก็เลือกข้อความมาใส่ อันนี้ถ้าเป็นสัปดาห์ ตรงนี้ต้องแก้เป็นสัปดาห์นะลูก ขอโทษทีค่ะ ถ้าเป็นสัปดาห์ หนูก็แก้เป็นสัปดาห์ ตรงนี้ก็แก้เป็นสัปดาห์ให้เรียบร้อย โอเค ไปต่อจ้ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ใส่เครื่องหมายผิดถูก แต่อย่าลืมว่าหนูต้องอ่านคำชี้แจงให้ก่อน ให้เข้าใจก่อน โอเคไหมคะ หลังจากนั้นหนูก็มาทำเครื่องหมายตามที่คำสั่งเลย หนูจะทำเป็นเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดหน้าข้อความก็อ่านตามความถูกต้อง ต่อไป โอ้โอ หมดแค่นี้ เย่ แบบฝึกหัดหมดแล้ว พอแบบฝึกหัดหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้นำมาส่งที่ครูประจำชั้น เดี๋ยวอาจจะเป็นวันที่นัดรับเงินค่าอาหารกลางวัน รับนม หรือวันที่ครูประจำชั้นนัดมาค่ะ นักเรียนสามารถเอาการบ้านชุดนี้มาส่งไว้ที่ครูประจำชั้นได้เลย แต่เน้นย้ำว่าต้องทำให้ครบทุกหน้าก่อนที่จะนำมาส่ง ไม่เอาที่ว่าทำหน้าสองหน้าแล้วเอามาส่งทั้งเล่มไม่เอานะคะ ส่วนหน้าปกนักเรียนอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วย เขียนชื่อให้ชัดเจน ไม่งั้นเวลาใส่คะแนนจะใส่ให้ไม่ถูกนะคะ โอเค วิทยาศาสตร์เราจะจบกันแค่นี้สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ